ไป
บ่
มาไป
บ่
เทิงเลยพอเห็น
แล้ว
อ่า
ปันคันแม่ปันฝันเห็นดารายามใดเลขเข้าทุกเที่ย งวดนั้นก็ฝันเห็นสรพงษ์เลขก็เข้า แล้วก็ฝันเห็น ผู้ใดอีกผู้หนึ่งน่ะ
นุ่มเวียนุ่มเวีย
ลุงเวียก็เข้าแล้วงวดนี้ฝันเห็นดาราอีกแล้วบ่แม่
ฝันเห็นอีก
พวกหนูถือกล้องแล่นเลย ฝันแต่มื้อใดแม่
เมื่อคืนนี่แหมเฮาเว้ากันก็ว่าบ่มาง่ายมื้อนั่นจังสิมาจะวางสิตัวมื้อนั่นแม่นบ่ล่ะ
เอา จ้าว่าโค้งสุดท้ายจังสิมา
บัดเมื่อคืนมันฝันบัดนี้เพิ่นเห็นพ่อวอมา
อืม
แล้วมานั่งทาพวกหนูตัวนี้
เออ
แม่มันนี่
โอ้เขาจังหวะกันคักเนาะ
เนาะ
คันถือกล้องไกลก็สิเครียดเด้นี่เนาะ
ว่า ว่าเป็นโทรบอกล่วงหน้า
บ่เล
ขนาดบ่ได้โทรบอกดิเนี่ย
ผู้ใดแม่ดารา
สรพงษ์
แม่
อืม
สรพงษ์ก็ตายแล้วที่น่ะรวย
หุ่นเดียวกันแล้ว
เออ
เอาเกิดพร้อมกันสมมตินะ
พร้อมกันแล้ว
อืมปาดเราก็บ่เฒ่าเนาะขนาดเราตอนเราเสียเราก็บ่เฒ่าเด้
โอ้ยเขาก็เป็นดาราเนาะเขา
แม่น
อืม
สิไปเฮ็ดเวียกอีหยัง
ดาราเนาะ เป็นคนมีเงินเนาะ
เขามีเงิน
อืม
เขารวยเขาก็สร้างอันนี้ดิวัดบ้านไร่อยู่
อืม อืม
ราชมาเนี่ย
ถ้าคุณ เออ
วัดเพิ่นก็มี
นี่แม่ฝันว่างได้แล้วแม่ ฝันว่างได้แล้วแม่
ฝันว่าจักมาจังใดอัน ขอนไม้อยู่ มานอนเพิ่นเอาหัวหมุนขอนไม้ เลยว่ามาพี่ว่าสั่นก็เลยมากะเอานอนหมุนขอนไม้น้ำกันละ แหงอ้วยหลังใส่กันบ่ได้อ้วยหน้าใส่กันอ้วยหลังใส่กันก็เลยว่า นอนอยู่แล้วห่มผ้าแพร่ผู้ละผืน นอนไปนอนมาเลยว่าเอ้า คือเป็นจริงยุกยักป่านนี้ว่าสั่นก็เลยเอามือไปค้ำเอิงเย็นเย็นหลังเพิ่นผ้าแพร่บ่ห่ม เลยสิไปดึงแพร่โปกให้ผืนน้องกับของกับของกับห่มของเพิ่นเพิ่นเลยพื้อเพิ่นเป็นยกยกเพิ่นสิพื้อแพร่ใส่เพิ่นนั่นละ บัดนี้ห่มแล้ว พ่อเจ้าห่มแพร่แล้วเบิดสุคนแล้วก็ว่า ไม่ว่าสั่น เติมตามเติมตามมันหยังล่ะ คนตายนั่นน่ะผู้ใดตายนั่นน่ะเงี้ยนสองสามหลังนั่นวางสิวันเถอะผู้นั้นวาน บัดพากันลุกได้บัดลุกแล้ว เลยอาบน้ำเฮ็ดหยังแล้วก็ไปพระเจ้าเสียวไปทิมบัด เขาเจ้าสิหามคนไปทิมก็บ่เห็นดอกกันเขาหามน่ะแต่ว่าคนหลายหลายคนย่างไป ก็เลยไปน้ำเพิ่นไปน้ำคนเพิ่น ผู้นั้นเพิ่นห่มผ้าแพร่ไปคือเอาบ่นุ่งเสียบัดคอยเพิ่นนุ่งเสียอยู่ ไป ย่างไปย่างไปมันเป็นเนินเป็นคือภูเขานี่ไหมกว้างกว้างสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นย่างน้ำคนกันไป หมู่ไปหลายๆบัดนี้ผู้นี้นอนลงคอยเลยเหลียวไปเบิ่ง คือเป็นจังซี่ว่ามันสิตายสิฮะนี่ศพขาวเบิดแล้วข่อยว่า ข่อยเลยอันไปค้ำเบิงปาดเชียงฮ้อนกลับไปเอายามากินกันเด้อข่อยว่า ข่อยก็เลยอวยหน้ามาสิมาเอายาก็บ่ได้ขึ้นมาเด้ข่อยเลยมาค้ำอยู่สงเสียพื้นเนี่ยค้ำเบิงแล้วโอ้ยยามีอยู่ข่อยเลยสิโหดสิบเลยสิเอายากินบาดผู้นั้นเสียบาดที่นี่ คือเป็นสีมันผีมันคนนอกบาดนี่ข่อยเลยวางสิ เลยย่างไปข่อยเลี้ยวไปผนพุ่นย่างขึ้นทางน้ำเขาผนทางเขาเสียคนไปทิ่มผนข่อยก็เลยย่างไปน้ำย่างไปย่างไปคนหลายครับ บาดนี้ซุ่มตำรวจเพิ่นมาจับข่อยได้บาดหยุดจับผู้นั้นไว้ว่าซั่นว่า จับไว้เห็นยังจับไว้เลยจับเอาผู้เดียวเอาผู้นั้นละว่าซั่น เอากลับมือมาใส่ข่อยได้บาดที่นี่ โศกะคาจอกนี่ละ เขาก็จับโจรละไปเอาไปขังไว้พุ่นว่าซั่นบ่ต้องให้ไปว่าซั่นว่า ข่อยก็แม่กูคือยานแต่ว่านี่แม่กู เจ็บจังใดเอาน้อบาดนี้เขาสิเอากูไปหยังน้อนี่ว่าซั่น ข่อยก็เลยมาน้ำเขากลับลงมาจากคุณ โวยขึ้นมากลับขึ้นมา เพิ่นเลยว่าพักอยู่นี่ตาอยู่นี่ จนมาหมู่นั่นแหละสิมาจังปล่อยว่าซั่นว่า พอดีนั่งอยู่ข่อยพนังย่องย่อบัดนี้ผู้นั้นเขาเจ้าก็ยืนสักลากจังซี่ล่ะ ข่อยเลยเหลียวไปเห็นเงินเหรียญบาท อยู่ใต้ขี้เถ้าพ่อมุมๆข่อยเลยเอานิ้วไปต่อยออกมาสิ ต่อยออกมาสิข่อยเลยหยิบจังซี่ ผู้นายคุ้มเอามือปอนออกมาสิข่อยก็เอาใส่ต่อยมาอีกได้ก็เอาใส่มือให้ผู้นั้นล่ะใส่ให้แล้วบัดนี้ มีเหรียญหนึ่งมันห่างโมมา ข่อยเลยว่ามันสิบ่ล่ามมาพี่ว่าข่อยเลยเฮ็ดจังซี่อีกเลยได้เหรียญหนึ่งก็เอาใส่มือผู้นั้นล่ะกำไว้ บัดมีขี้เถ้าต่อมาข่อยเลยเอามือไปต่อยจังซี่ต่อยแล้วบัดนี้ เป็นจี้ซอยไหมจี้ซอยต้องค้ำ เป็นเอาขี้เพิงปั้นไว้งามๆข่อยก็เลยสั่นขี้เถ้าออกซี่
อืม
มันก็บ่ออกเท่านั้นเลยมาบ่ายผู้นายคุ้มบ่ายแล้วเพิ่นก็เลยลูบขี้เพิงคูออกเบิดเพิ่นเลยว่าท้องตัวนี่ว่าซั่น ข่อยเลยทราบไปอีกด้วยบัดนี้ได้เซ็นมันได้บัดเซ็นบักไงยกขึ้นมาสั่นขี้เถ้าออกเพิ่นก็มาสั่นเพิ่นก็เดมือเอาคือเก่าละเฮ็ดไว้จังซี่ข่อยก็เอาใส่ข่อยบ่กล้าเบิ่งหน้าเพิ่นข่อยย้านเพิ่น บัดนี้ เบิ่งแล้วบัดนี้เพิ่นได้ว่า กำห้อมกันแล้ว อันซอยกับอันยี่ซอย เพิ่นเลยเอามาใส่มือให้ข่อยกำเอา พ่อข่อยกำเอาข่อยเลี้ยวไปข่อยเพิ่นเห็นสรพงษ์ละยางมาแต่พุ่นเทิงโน่นพุ่นบ่มาพร้อมข่อยเด้มายืนอยู่ทางหลังพระเจ้าบ่ปาก ผู้นายคุ้มก็เลยเอาท่องให้ข่อยข่อยเรียกกำเอาเลยว่านี่เพิ่นเลยว่าแยกย้ายกันบาดนี่ว่าซั่น หายตัวไปเบิดสุคน เลยหูเมีย
ตีว่าจังใดบัดนี้แม่
จังว่าสิตีวางใด
ตอนแม่ฝันเห็นสรพงษ์งวดนั้นเลขออกอีหยังที่เพิ่นมาหาตอนนั้น
ออกซีซีเพราะว่าเพิ่นชวนข่อยไปนอนน้ำข่อยไปนอนน้ำทั้งเมียทั้งลูกเพิ่นนอนอยู่น้ำกัน
อ๋อนอนน้ำกัน
เออ
มันเลยออก44
เออ
แล้วงวดนี้สิตีว่าจั่งใด
ตำรวจจับเด้
อันนี้มันเป็นตำรวจจับเฮานั่นไหม
ใส่ถุงมือ
จังว่าข่อยเลยคิดว่าเฮ้ยมันเลขเฮาอันก้อนมันสิตึกคิดวันถวา
อ๋อแล้วคิดว่าเลข
ความคิด
งวดนั้นคลิปนั้นเอาลงไป80หางเดียวเนาะ
เออ
8008หางเดียว
นั่นล่ะข่อยเลยคิดว่าจั่งซั้นเขาก็สิมาจับกูกูว่ามีเลี้ยงมีเล่าสันเด้ข่อยคิดว่า
อืม
จักมันสิเป็นหยังล่ะ
แล้วคิดว่าเลขสิเข้าแล้ว
เออ
เขาแล้วบ่นะครับ
บาดนี้คัน
ปกติคันแม่นนั่นคนฝันว่าถือจับถือหยังนี่เลขเขาดีเนาะ
เออ
เข้าครับ
เลขสิเข้าไหม
เพิ่นเอาลงหางเดียวมื้อนั้น 8008
แต่ว่ากรรม ถ้าเกิดมี
เมื่อนั้นฝันเกิดมีตัวเดียวซ้ำนั่นก็ว่าตัวเดียวซ้ำนั่น
แล้วอายุพ่อใหญ่สรพงษ์เพิ่นตายอยู่เท่าใด
เออเนาะ
จักเด้อบัดตายบ่จัก
แม่คือว่าอายุเท่ากันกับแม่
ทอกันอยู่แล้วจื้อปีเขาตายบ่ได้
เอาอยู่คนตายแล้วแต่ก็คนตาย
ตอนนี้แม่ได้เท่าไหร่
ฮะ
67 76
76
เพิ่นตายปีกายนี่
อืม
77ปีใหม่นี่
แม่ เพิ่นตายปีกายปีกายปีก้อนนี่แม่
บ่แม่นแต่ หลายปีแล้วเด้
หลายปีแล้ว
โอ้ตรง
สรพงษ์แม่
เออ
เสิร์ฟ
แต่ตอนข่อยไปในบ้านได้ข่อยย่างไปได้อยู่ ตอนทรพงษ์ตาย
ตอบก่อน
เสิร์ฟก่อน
ตอบน่ารวยถามสิริแล้วเนาะสิริก็สิบ่ตัวต่ออายุสรพงษ์71ปีพี่น้องชัดเจนมีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ ในคลิปนี้แม่เล่าเว้า เอาโลกเอาเลขว่ามันเอาโลก เอาเลขให้ลงคลิป80หางเดียวฝันว่าตำรวจจับแล้วก็ฝันว่าพ่อใหญ่สรพงษ์มา อายุพ่อใหญ่สรพงษ์71ปี
คิดเบิ่งคักๆเด้อ
ผมก็คิดอยู่ได้ไง
จังว่าคิดเบิ่งคักๆปฏิคือเฮาเงินอันนั้นได้ราชการที่เก่าเด้เทียบเอาหนึ่งใส่
ผมก็คิดอยู่เด้
อ้าวแล้วอายุแม่ปันตอนนี้เด้ตำรวจจับแม่อายุแม่เท่าใด76บ่
76 ปี
แม่ได้76 ปี
เออ
คันฝันเห็นสรพงษ์เอ้าสรพงษ์นี่สิเกิดพ.ศ.ใดเอ้า
เอามันยังว่าอยู่หั่นว่ายังก็รวยกูว่าต้องเป็นมัน
ว่าอันนั้นว่าตายดอก
บ่อันว่าพ่อสอเกิดเด้ก่อนเด้ก่อน
ครับ
เขาเว้า
เขาเพราะนั่นถึงแต่ วันที่ชื่อ
อ้าวอายุแม่ปัน 76 ปีอายุสรพงษ์71ปี
เอา พศเกิดนะ พศเกิดสองพันหนึ่ง
เลขที่แม่ปันเอาลงคลิปแรก8008เพิ่นว่ามันมี2ประเด็นคือเลขอาจจะเข้าแล้วนะคะทั้งฝันว่าได้ท่องทั้งฝันว่า ตำรวจมาจับ
จับแล้วบัดเอาทอกแล้วบัดเอาไม้เฮา
มีซ้ำนี่เด้อค่ะ
ว่ามันเพิ่นสิเอาโตกอาจารย์บ่กล้าเหลียวเบิ่งหน้าเพิ่นเพิ่นยังเอามาใส่มือให้เฮาเฮาก็เลยกำปานว่าแยกย้ายกันบัดนี้ว่าซั่น
492
9492
2492
เอามา
2492 พศ
พศเกิดสอง
2492
เป็นแต่สับสน
เออ
ใช่ปะ
ฉันถือมื้อเนี่ย โอ้สัญญาณออกก็ อ้าวสรุป เลขแม่ปันเอาลงคลิปแรก 8008 ฝันเห็นสรพงษ์อายุ 71 อายุแม่ปัน 76 พ่อสอเกิดสรพงษ์พ่อสรพงษ์คือ 2492 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมีซ้ำนี่ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ปกติแล้วคันฝันเห็นเพิ่นจังซี่บ่อายุกับพศเกิดแล้วเนาะ
แต่ว่าข่อยเพันบ่เคยตีใส่จั่งซั้น
อืม
คันสมมติว่ามักกันมาอยู่นำกันนี่สิแต่งกันเท่าใดนี่ข่อยเดียวค่าดองไปสิแม่
อืม
คันว่าแต่งตัวนั้นเอาค่าดองเลยนะ อันนี้เพิ่นบ่ได้ว่าแต่งกันแต่ว่าหั้งจักว่าเป็นจังได อย่างเห็นจักผู้นายคุ้มกำท่องแล้วก็ว่ามันนายคุ้มสิเอาบานั้นเพิ่นเอามาใส่มือให้ข่อย
อืม
ง่ายๆกัน